สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กล่าวทักทายพี่กัลได้เลยค่ะ เจอกันประจำนะคะ เที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงยี่สิบถึงเที่ยงครึ่งนะคะ พี่กัลจะไลฟ์ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ มีการให้ความรู้แล้วก็จะตอบคำถามคุณแม่ค่ะ วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของนมแม่มาฝากค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดหัวใจให้กับพี่การกดแชร์ค่ะ กล่าวทักทายกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ใครเป็นคุณแม่นักปั๊มอยู่บ้าง ใครกำลังปั๊มนม ใครกำลังทำสต็อกให้กับลูก กดหนึ่งให้กับพี่การนิดนึงนะคะ ก็จะได้รู้ว่าวันนี้มีคุณแม่สนใจเข้ามาฟังค่ะ สวัสดีคุณแม่พิมพ์นะคะ นี้ค่ะ เวลาที่เราต้องไปทำงานหรือว่าเวลาที่เราต้องออกนอกบ้านเนาะ ลูกเราก็ต้องกินนมสต็อก หลายท่านก็ต้องทำน้ำนมสต็อกค่ะ จะบอกว่า แม่ปัจจุบันก็คือหนีไม่พ้นเรื่องของการปั๊มนมค่ะอ่าเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับในปัจจุบันเนาะว่าเรื่องของการปั๊มนมอ่ะหรือว่าเครื่องปั๊มนมต่างๆเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญแหละในการที่เราจะปั๊มนมหรือว่าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ในยุคนี้สวัสดีค่ะ กดหนึ่งโหมีเยอะเลย สวัสดีคุณแม่ชฎาพรค่ะ คุณแม่โสภิกนะคะ พี่กันอยากจะฝากแชร์ให้พี่กันนิดนึง วันนี้พี่กันเขียนเนื้อหาในเรื่องของทำอย่างไรปั๊มนมแล้วจะได้น้ำนมมีน้ำนมนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บหัวนมนะคะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญค่ะ ในเรื่องของการที่เราจะทำน้ำนมสต๊อกให้กับคุณแม่ค่ะ เทคนิคละกันเนาะ เวลาที่เราปั๊มนมแม่เนี่ยหลายท่านเนี่ย ตอนแรกก็ตั้งเป้า อยากเลี้ยงลูกนมแม่หกเดือนพี่การ บางคนมาถึงพี่การบอกตั้งเป้าสองปีเลยพี่การ แต่เอาจริงๆ เวลาที่เรากลับไปทำแล้วอ่ะ มันยากจริงไหม จริงกดสองให้พี่การนิดนึงค่ะ คือนมแม่บางครั้งมันก็เหมือนจะง่าย แต่บางครั้งก็คือมันก็ยาก เพราะมันมีอุปสรรคค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงอย่างเดียวนะคะเวลาปั๊มนมน้อยปั๊มนมไม่ออกบางทีคุณแม่ก็จะท้อและเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็จะเริ่มลดน้อยลงนะคะ วันนี้พี่กันมาบอกเทคนิคนะคะ ให้นำไปใช้กันนะคะ ข้อแรกเทคนิคแรกเลยนะคะ การที่เราจะเริ่มปั๊มนมแล้วมีน้ำนมได้ดีค่ะ เริ่มต้นหลังคลอดค่ะ เริ่มต้นหลังคลอดคุณแม่จะต้องให้ลูกดูดเต้านมแม่ค่ะ อ่า การให้ลูกดูดเต้านมแม่เนี่ยเป็นการกระตุ้นการหลั่งการสร้างน้ำนมได้ดีที่สุดนะคะ พี่กันไม่สนับสนุนที่จะให้การปั๊มนมตั้งแต่แรกหลังคลอดโดยที่ลูกไม่ได้ดูดเต้านะคะ การที่ลูกดูดเต้าในช่วงแรกกระตุ้นการไหลของน้ำนมได้ดีที่สุดน้ำนมก็จะออกดีนะคะอ่าเพราะว่าลูกดูดปุ๊บฮอร์โมนความรักหรือออกซิโตซินมันหลั่งได้ดีค่ะทำให้น้ำนมไหลดี ดังนั้นคุณแม่ที่ให้ลูกดูดเต้าพอมาปั๊มนมน้ำนมถึงจะไหลดีนะคะแนะนำใช้เทคนิคนี้นะคะ ทีนี้ค่ะข้อที่สองนะคะอ่าแล้วจะปั๊มนมเมื่อไหร่คะพี่การ เมื่อลูกดูดเต้าได้ดีแล้ว ได้น้ำนมพอ นอนได้นานนะคะ ในช่วงเดือนแรกนอนได้นานหนึ่งชั่วโมงเราโอเคแล้วสำหรับลูกน้อยนะคะ แม่หายเพลียนะคะ คุณแม่ก็เริ่มทำการปั๊มนมได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องถึงขนาดปั๊มทุกรอบนะคะ วันหนึ่งอาจจะปั๊มแค่ สามถึงสี่ รอบพอ หากลูกดูดเต้านะคะ เอาแค่ที่ไหว แต่กรณีที่คุณแม่ลูกดูดเต้าด้วย แต่น้ำนมแม่น้อยไม่มีสต็อกเลยพี่กัล แบบพอดีตลอดเลยลูกดูดเกลี้ยงตลอด ช่วงแรกอาจจะแนะนำว่างั้นคุณแม่ปั๊มทุกรอบของการให้ลูกดูดก็ได้นะคะ ถ้ากรณีน้ำนมน้อยนะ ข้อที่สามค่ะ การปั๊มนม ถ้าจะปั๊มให้ได้น้ำนมได้ดีนะคะ น้ำนมไหลดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกของการ ปั๊มนมเนี่ย พี่บอกเลยว่าเครื่องปั๊มนมมีความสำคัญค่ะ ไม่ใช่จะใช้อะไรก็ได้นะ อันนี้บอกเลยวันนี้ไม่ได้มาขายเครื่องปั๊มนมนะ นี่พี่พูดตรงๆค่ะว่าไม่ใช่จะใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าบางครั้งเจอคุณแม่นะ ซื้อเครื่องปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บางทีคือพี่ไม่ได้เป็นคนขายเครื่องปั๊มนม พี่ก็ไปพูดเนี่ย บางทีพี่ก็เกรงใจเหมือนกันนะคะ ว่าบางทีเราก็ต้องลงทุนกับเครื่องปั๊มนมอะค่ะ เพราะมันสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเครื่องปั๊มนมเนี่ยมัน แทนการดูดของลูก ฟีลลิ่งเวลาที่ปั๊มนมมันจะต้องคล้ายการดูดของลูกค่ะ มันถึงจะกระตุ้นการไหลน้ำนมได้ดี แล้วไม่ทำให้เจ็บหัวนมนะคะ อ่า เครื่องปั๊มนมที่มีการศึกษาว่าเป็นเครื่องปั๊มนมที่ปั๊มน้ำนมออกได้ดี กระตุ้นการไหลของน้ำนมได้ดีก็คือการใช้เครื่องปั๊มนมไฟฟ้านะคะ เครื่องปั๊มนมไฟฟ้าก็คือประมาณนี้ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็คือมีสองเต้าคู่นะคะ ก็คือปั๊มพร้อมกันทั้งสองเต้าแบบนี้นะคะ อ่า เทคนิคการปั๊มที่สี่ค่ะ จะบอกว่าก่อนที่พี่กัลจะมาทำคลินิกนมแม่เนี่ย พี่ไม่เคยคิดว่ากรวยปั๊มนมจะมีความสำคัญขนาดนั้นนะคะ กรวยปั๊มนมมีความสำคัญมากค่ะ เราต้องเลือกกายกรวยปั๊มนมที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่ากรวยปั๊มนมนะคะ มีผลต่อการไหลของน้ำนม มีผลต่อการจี๊ด มีผลต่อความเกลี้ยงเต้าค่ะ ถ้ากรวยปั๊มนมใหญ่ไป เล็กไปก็จะทำให้เกิด หัวนม รานนม บาดเจ็บได้ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ กรวยปั๊มนมขนาดดูตรงไหนนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำหรือทัมเนลนะคะ อ่า นะคะ ให้เราดูตรงนี้ถึงตรงนี้ เวลาที่เราจะดูว่าขนาดกรวยปั๊มนมของเราเหมาะสมหรือเปล่านะคะ ดูตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ อ่า วิธีการวัดนะคะ วิธีการวัดเนาะ ก็ให้วัดจุดหัวนมเราเนี่ย จุดที่กว้างที่สุดนะคะ อ่า เราต้องให้ขนาดไซส์ของกรวยปั๊มเนี่ยใหญ่กว่าหัวนมของเรานะคะ หัวนมคือตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ สมมุติว่าวัดได้ทั้งหมด สิบเจ็ด มิลนะคะ กรวยปั๊มที่เราต้องเลือกเนี่ยต้องเผื่อว่าหัวนมเราจะขยายหลังจากการปั๊มเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องเลือกที่เพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม มิล ก็คือถ้าวัดได้ สิบเจ็ด ก็ต้องเป็น สิบเก้า อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ขนาดกรวยปั๊มเนี่ยเหมาะสมนะคะ เข้าไปในถ้ำ ถ้ำนี้หรือกระบอกนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คือการเลือกของกรวยปั๊มนมนะคะ ต้องเหมาะสมนะคะ แล้วถึงจะปั๊มน้ำนมออกได้ดีนะคะ อ่ะข้อต่อไปอย่าลืมกดไลค์พี่กันนะคะข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะ การปั๊มนมที่ดีที่จะทำให้น้ำนมไหลดีต้องคล้ายการดูดของลูกแกนเน้นย้ำเสมอนะคะคือมีการกระตุ้นการไหลของน้ำนมหากคุณแม่ที่ลูกดูดเต้าลองสังเกตดูค่ะเวลาที่ลูกดูดช่วงแรกเขาจะดูดแบบถี่มากค่ะแล้วก็จะวืดวืดวืดอย่างนี้ช้าลงเนาะ นี่แหละช่วงแรกเนี่ยเป็นการกระตุ้นการไหลของน้ำนมนะคะดังนั้นการปั๊มนมที่ดีก็ต้องคล้ายการดูดของลูกคือมีการไหลของน้ำนมค่ะก่อนนะคะแล้วก็จึงเปลี่ยนเป็นการดูดนะคะซึ่ง ถ้าเราใช้เครื่องปั๊มเนี่ยอาจารย์จะแนะนำว่าเราต้องกระตุ้นการไหลของน้ำนมเนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองมากดดูนะคะเดี๋ยวพี่การจะบอกว่าแบบไหนคือโหมดกระตุ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ ถ้าเราจะกระตุ้นนะคะ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวกันให้วิได้ยินใกล้ๆนะคะ เนี่ยได้ยินเสียงไหมมันจะจืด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 แบบนี้เขาเรียกว่าโหมดกระตุ้นเครื่องปั๊มนมของคุณแม่ต้องมีโหมดกระตุ้นนะคะอ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็ปั๊มสมมติว่า สองถึงสาม นาทีเราก็ต้อง ปรับเป็นโหมดดูดมันจะ ช้าๆลงแบบนี้นะคะอ่า การปั๊มนมนะคะต้องปั๊มนานเท่าไหร่ถึงจะได้น้ำนมแนะนำว่าปั๊ม สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือปั๊มจนเกลี้ยงเต้าแล้วโหมดกระตุ้นดูดกระตุ้นดูดเนี่ยเราก็สลับไปสลับมาได้นะคะไม่ใช่รอบเดียวนะคะกระตุ้นจี๊ดได้ถึง สองถึงสาม รอบนะคะปั๊มนมวันหนึ่งต้องได้วันละแปดรอบ อ่าแปดรอบทุกสามชั่วโมงก็คือนับจากเวลาเริ่มปั๊มใครน้ำนมน้อยต้องการเพิ่มน้ำนมต้องการกู้น้ำนมให้ปั๊มได้ถึงวันละสิบสองรอบอ่ะและในแต่ละวันอาจจะทำ พี พี วันละ หนึ่งถึงสอง รอบทำ พี พี คือปั๊มหกสิบนะคะปั๊มยี่สิบหยุดสิบปั๊มสิบหยุดสิบแล้วก็ปั๊มอีกสิบค่ะอ่านี่คือการทำ พี พี นะคะ ข้อต่อไปเทคนิคค่ะ ระหว่างปั๊มนมนะคะคุณแม่ต้องทำตัวให้ผ่อนคลายไม่วิตกกังวลหรือเครียด เพราะความวิตกกังวลจะส่งผลต่อโปรแลคตินและออกซิโตซินโปรแลคตินคือสร้างน้ำนมออกซิโตซินคือหลั่งน้ำนมนะคะโดยมีเทคนิคดังนี้ค่ะจิบน้ำระหว่างปั๊มนมอันนี้หลายท่านใช้สำเร็จรวมถึงพี่กันด้วยคิดถึงลูกดมสิ่งของของลูกนะคะ ดูซีรีส์ช้อปปิ้งคลิปฟังเพลงอะไรก็ได้ที่ทำให้ช่วยผ่อนคลายนะคะอ่า การ นวดกระตุ้นเต้านมโดยการใช้กรวยปั๊มนมนะคะที่นวดเต้านมได้แบบนี้อันนี้จะมีปุ่มนวดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหมือนเราแบบนวดไปด้วยปั๊มไปด้วยมันก็จะทำให้ผ่อนคลายนะคะอ่า หากปั๊มแล้วข้อต่อไปนะคะข้อที่เจ็ดหากปั๊มแล้วรู้สึกไม่เกลี้ยงเต้าให้คุณแม่ประคบร้อนค่ะ อ่าต้องบอกก่อนว่าเวลาเราปั๊มนมถ้าปั๊มได้ดีแล้วเกลี้ยงเต้าเต้านมจะเราจะรู้สึกเบาแต่เมื่อไหร่คุณแม่ยังรู้สึกหนัก ยังเหมือนมีน้ำนมคุณแม่อย่าหยุดนะคะคุณแม่ต้องมาทำแบบนี้ค่ะประคบร้อนนะคะประคบร้อนทั่วเต้านะคะใช้ขวดใส่น้ำร้อนเนี่ยค่ะคลึงทั่วเต้าแล้วก็นวดคลึงแบบนี้ค่ะ สักห้านาทีค่ะ แล้วก็บีบมือต่อหรือจะปั๊มต่อก็ได้แล้วแต่สะดวก เพราะบางคนไม่สะดวกบีบมือพี่กัลเข้าใจนะคะ แต่รู้ไหมคะข้อต่อไป การบีบมือตามหลังปั๊มนมเพิ่มการ มีน้ำนมมากขึ้น อันนี้งานวิจัยบอกมา เพราะว่าอะไร เพราะมันเกลี้ยงเต้าค่ะ ถ้าเราบีบมือตามมันจะช่วยเกลี้ยงเต้าได้ดีค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ คุณแม่ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารและน้ำให้เพียงพอ อ่า จะบอกว่าการทานอาหารของคุณแม่ที่เพียงพอจะมีผลต่อปริมาณน้ำนมนะคะ อ่า สำคัญมากๆ คุณแม่ที่ กินอาหารไม่เพียงพอหรือลดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งดอาหารเนี่ยมันทำให้น้ำนมออกน้อยนะคะ อ่า พักผ่อนให้เพียงพอ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณแม่นอนยาว แปดเก้า ชั่วโมง นะคะ เพื่อจะมีน้ำนมให้ลูก โดยที่ไม่ได้เลี้ยงลูกเอง ไม่ใช่ พี่ไม่ได้แนะนำแบบนั้นเนาะ พี่แนะนำว่า อ่ะ เราเลี้ยงลูกได้ค่ะ แล้วเราหาเวลางีบให้มากที่สุด ภาระหน้าที่อื่นๆเนี่ย ก็อยากจะให้เป็น คุณพ่อหรือว่าคนอื่นมาช่วยนะคะ อ่า ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ ก่อนที่จะเข้าสู่การตอบคำถาม เทคนิคที่จะทำให้ปั๊มนมได้ดีนะคะ ปั๊มแล้วคุณแม่ต้องไม่รู้สึกเจ็บหัวนม เพราะอะไรรู้ไหม ความเจ็บ ความปวด ความเครียดเนี่ยจะไปหลั่ง ขัดขวางการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้น้ำนมไม่ไหล พี่กัลเคยเล่าให้คุณแม่ฟังหรือยังว่าคุณพี่กัลเคยเจอคุณแม่เครียดเรื่องลูกเนาะ ลูกไม่สบายอยู่ตึกเด็กนะคะ น้ำนมแม่คัดมาก ทำยังไงก็ไม่ออก ทั้งนวดก็แล้ว ทั้งประคบก็แล้วนะคะ ทำยังไงไม่ออก พอคุณแม่รู้ว่าคุณแม่จะได้ไปเยี่ยมลูกเท่านั้นแหละค่ะ น้ำนมที่คัดตึงไหล ติ้งติ้งติ้งเนี่ยคือความเครียดที่มันขัดขวางนะคะ ความเจ็บ ถ้ากรวยปั๊มนมไม่เหมาะสม ปั๊มแล้วเจ็บ เครื่องดูดที่ดูดแรงๆอะค่ะ อันนี้มันก็จะทำให้ขัดขวางออกซิโตซินด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งความเจ็บระหว่างปั๊มนมมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง การใช้เครื่องปั๊มนมที่แรงเกินไปนะคะ อ่า ทั้งเกิดจากตัวเครื่องปั๊มเองนะคะ ถ้าแม่เปิดเครื่องปั๊มแรง หรือการเกิดเกิดเปิดเครื่องปั๊มแรง เวลาที่เราเปิดเครื่องปั๊ม พี่กัลจะแนะนำว่าให้เราเริ่มจากเลเวลที่แบบกลางๆ หรือต่ำๆก่อน แล้วค่อยๆปรับเพิ่มขึ้น นะคะ ให้มันดูดดูดแล้ว ถ้าคุณแม่พอปรับไปถึงสมมุติว่าปรับไปถึง สิบ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ อันนี้นะคะ หยิบ หยิบเครื่องปั๊มมานะคะ ถ้าคุณแม่ปั๊มนะคะ ใส่เลเวลไปนะคะ สมมุติว่าคุณแม่ปั๊มไปถึงเจ็ดนะคะ เจ็ด แล้วคุณแม่รู้สึกเจ็บ คุณแม่ให้ลดลงมา หก หก ไม่เจ็บแล้ว โอเคนะคะ อ่า ใช้วิธีนี้ดีกว่านะคะ เราจะไม่เจ็บแล้วก็น้ำนมก็จะไหลดีนะคะ อ่า ต่อไปก็คือว่ากรวยปั๊มนมเนาะ เมื่อกี้เราพูดแล้วว่ากรวยปั๊มนมไม่เหมาะสม ใหญ่ไปเล็กไปทำให้เกิดบาดเจ็บ ใหญ่ไปลานหัวนมมันจะเข้าไปที่ ถ้ำที่พี่กันบอกนะคะ คือกระบอกเนี่ยค่ะ ถ้ำอันนี้นะคะ อ่า ทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ลานนม ก็คือลานนมเป็น เป็นเบฟ เป็นแผลนะคะ ถ้าหัวนม ถ้ากรวยปั๊มนมเล็กไป หัวนมมันจะเสียดสีตรงนี้ หัวนมก็จะแสบร้อน แล้วก็เป็นแผลได้นะคะ อ่ะ อันนี้ในเรื่องของ การทำให้เจ็บนะคะ การวางกรวยปั๊มนมไม่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งการวางกรวยปั๊มนมไม่ดีคือวางแล้วเบียดข้างใดข้างหนึ่ง ซ้ายขวาไม่วางตรงกลาง การวางปั๊มนมที่ดีคือต้องวางให้หัวนมอยู่ตรงกลางนะคะ นี่อ่านะคะ นี่คือเทคนิคที่พี่กัลนำมาบอกนะคะ ให้คุณแม่ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ประมาณเที่ยงยี่สิบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ